ถ้าไม่กระจายนี่คุณไม่ขอรับหรือไง คุณพิสูจน์มาให้ผมที่ในอดีตคุณไม่ขอรับ นะแล้วคุณขอรับในเงินก้อนใหญ่แล้วมันเหลือเกินเวลาคุณขอรับเงินก้อนใหญ่เนี่ย มันได้จะๆเลยนะพูดง่ายๆคุณทำผิดกฎหมายครั้งเดียวแต่คุณได้ทิ้งเป็น พันล้านหมื่นล้านอย่างเงี้ย แต่มันไปอยู่ที่อบตเนี่ย มันเท่าไหร่ งบมัน20 ล้าน30 ล้านผมมีเพื่อนเข้าไปทำงานที่อบตมันก็เล่าชีวิตจริงให้ ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อมันคุณก็รู้จักมันโทรมาหาผมพี่ตอนนี้มันอบตแรกเลยนะมันเข้าไปเป็นเลยแล้วมันก็ได้รับเรื่องท่วมท้น ผมมีมือปืนของผู้ก่อสร้าง ที่หากินอยู่ในตำบลผมเนี่ยมันเดินตามผมอยู่ มันจะเอาประมูลให้ได้ นะ ผมก็ไปประมูลให้คนเข้ามาประมูล แล้วก็ ผมก็เอาไอ้อันที่ราคาดีที่สุดเนี่ยยื่นให้กับมันบอกเอาไปให้เจ้านายมึงถ้ามึงทำได้ ก็ให้งานไปบอกมันก็รอดมา2 ปีแรกมันก็รอดมา แต่พอมามันสมัยที่2มันเข้าไปเป็นอีกมันบอกไม่สบายแล้วตอนนี้ชาวบ้านรู้แล้วว่าจะต้องทำตัวยังไง ชาวบ้านเข้ามาช่วยแล้วถ้าชาวบ้านเขาตระหนักว่าไอ้เงินเนี่ยมันเป็นเงินของเขาจริงๆเขาจะมาช่วยตำบลเขาจริงๆอ่ะ แล้วเขาก็รู้มันเป็นเงินภาษีอากรของเขา เขาบริโภคอะไรซื้อโทรศัพท์ซื้อ กล่องกระดาษชำระอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คือ 7% VAT ที่รัฐแบ่งกลับมาให้ เมื่อเขารู้ว่าตัวเขาเน่ะเป็นเจ้าของเงินนั้น มีหรือที่เขาจะไม่ปกป้อง มันง่ายกว่าฮะที่คุณจะไม่ให้อบตเนี่ย ขอรับ ง่ายนิดเดียว เอาโทรทัศน์40 นิ้วเนี่ยเอาไว้ที่ข้างหน้า แล้วก็แจงงบทุกเดือน คนที่ผ่านมาผ่านมาอบตมันก็จะนั่งดู แล้วก็มีใจอยู่แล้วเพราะเขารู้ว่านั่นเงินของฉัน แล้วถ้ามีเกิดอะไรขึ้นมา เขาก็ผัดกันไปร้องเรียนที่อบต50 คนไปยืนอยู่เนี่ย ง่ายแต่โหงไป ผัดกันไปอาทิตย์หนึ่งก็ไปครั้งหนึ่งง่ายกว่าที่ เอาชาวบ้านเข้ามาอยู่หน้ากระทรวงมหาดไทยตายไป2 คนเหนื่อยหาแล้วค่าใช้จ่ายเต็มไปหมดเลย ใช่ไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเขา ต้องไปแค่ที่ ในตัวตำบลเขาอย่างเงี้ย ซึ่งเขาขี่จักรยานไปก็ได้ ประเทศนี้ไปไม่รอดถ้าเรายัง จะเก็บอำนาจไว้ส่วนกลาง